บอกเลยตำบักหุ่งแม่เรียกว่า
มาจ้า กินตำส้มกับกอหญ้าเด้อตอนนั้นมะนาวลูกเปลือกมะนาว เอาวางไว้ โอ้บีบมะนาวใส่ก่อน บอกดิ บีบมะนาว
บีบมะนาว
บีบมะนาวใส่ด้วยค่ะ
บีบมะนาวตาด้วยอ่ะ
แล้วหนูก็หยิบกินสิลูกพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว วางไว้
อูด
เออ เอาหยิบกินทีเนี้ย
อูดอูดอูด
มันมะเขือเทศ
จีบ
กินไหมใส่ปาก
อูด
นี่กินเนี่ย
อุ้ย
นี่กินเนี่ยเดี๋ยว เอาหยิบใส่ปากแล้วลูก
อุ้ย
หยิบใส่ปากก่อน
มันเป็ด
หยิบใส่ปากก่อน
มันเป็ด อันนี้มันเป็ด
มันเผ็ดได้ไง ลองชิมดูยัง อย่าเล่น อย่าเล่นสิ พอแล้วมะนาวเปรี้ยวแล้ว
เอาหมด
เอาหยิบใส่ปาก เอาเร็วๆๆอร่อยไหม อร่อยไหมคะ ว้าว เอาเยี่ยมดิ <laughs> จะยกอะไรขึ้นมาเนี่ย ทำใหม่ ทำมือใหม่ มันไม่ใช่อย่างนั้น เออ น้องทำมือผิด <laughs> ยก
มือกลางวะ
เออ ยกผิด ยกมือผิดแล้วลูก บอกดิ ขอโทษค่ะก่อน ขอโทษยกมือไหว้ก่อน ขอ ขอโทษค่ะก่อน กอย่า กอย่า
ขอโทษข้าก่อนเร็วๆ
ขอโทษค่ะก่อน
กระโดดก้า
อื ม
เอากินทีเนี้ยกิน เอาใส่ปากดิ ชิมดูดิ อร่อยไหมตัวนั้นน่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ เอา เอา อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหม เอาเยี่ยมก่อน เยี่ยมก่อน เยี่ยม เยี่ยมค่ะ
อุ่น
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
อุ่น
จ้าก่อน สวัสดีค่ะก่อน
อุด
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ยิ้มหวานด้วย